สวัสดีครับคุณผู้ชม Football Gaming TM16 ขอนำคุณผู้ชมมารับชมรายการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดนี้ครับถึงคิวของฟูแล่มนะครับอันดับที่ 12 มีอยู่ 42 แต้ม เจ้าบ้านเปิดถิ่นเควินคอตเทจต้อนรับการเยือนทีมลิเวอร์พูลอันดับที่ 3 ที่มีอยู่ 71 แต้มนะครับ โดยในส่วนนัดนี้ Football Gaming TM16 รับหน้าที่ฝึกภาพบรรยายก่อนเกมการแข่งขันจริงครับ ก็ขอยินดีต้อนรับแฟนบอลของทางฟูแล่มลิเวอร์พูลและแฟนคลับ Football Gaming TM16 สวัสดีพี่น้องชาวไทยและแฟนคลับ Football Gaming TM16 ทั่วโลกเลยนะครับคุณผู้ชมครับ ตรงนี้เกมเริ่มเลยครับคุณผู้ชมครับ ทางเจ้าบ้านฟูแล่มครับมาในชุดสีขาวสลับกับสีดำคลิปแดงนะครับ บุกจากซ้ายมาขวานะครับ ส่วนทางทีมเยือนนะครับลิเวอร์พูลมาในชุดสีแดงล้วนบุกจากขวามาซ้ายสุดสนุกสุดมันตรงนี้ที่ Football Gaming Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนรับชมความสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันต่อเนื่องลุยเลยครับคุณผู้ชม บอกมาตรงนี้ครับเดียโกโชต้า ดูไม่ผ่านทางแนวรับของทางฟูแล่มครับบอลขึ้นมาบ้างครับวิลสันให้มาอันเดสเปเรล่าไม่ผ่านเวอร์จิลฟันไดแล้วครับ เดียโกโชต้าครับมีซ้ายเติมแต่เลือกตรงกลางก่อนครับเอาซาร่าคืนมาโซสไลซาร่ามียัดตรงนี้แล้วยัดเลยโอ้โหดูครับแม่เขาทำเร็วเลยครับทางลิเวอร์พูลแต่ยังไม่ผ่านมือของทางเลโน่ครับ นัดนี้แข่งขันจริงในวันที่ 21 เมษายน 2517 นะครับ แข่งขันเวลา 22:30 นาทีตามเวลาประเทศไทยครับ เอาบอลนี้มีซาร่ามีลากเข้ามาฝากมาที่ดิโก้โชต้าหมุนตรงนี้โอ้โหดูครับ เอาเลยครับบอลสวนของทางฟูแล่มบ้างครับอเดสเปราล่าคืนมาที่โรดิโก โมริโกมูเนส ดูถูกฉกตรงนี้ไป ผู้เล่นที่น่าจับตามองในนัดนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นโมเมดซาร่านะครับแหมเจ้าของผลงานทำ 17 ประตูกับ 9 แอสซิสต์ในพรีเมียร์ลีกให้กับทางลิเวอร์พูลนะครับเอาซาร่ามียัดตรงนี้ทะลุมาเดียโก้โชต้าโอ้โห มียัดตรงนี้แต่เป็นเซฟที่ 2 เซฟครั้งสำคัญกับทางเลโน่แล้วครับ เอาเลยครับ 11 นาทีผ่านตรงนี้สโบสไลครับกดบอลตั้งเตะเป็นลูกเตะมุมแล้วครับ นัดแรกของฤดูกาลนี้ครับลิเวอร์พูลเอาชนะทางฟูแล่มไป 4-3 ในถิ่นแอนฟิลด์นะครับโอ้โหยิงกัน 7 ลูกอะคุณผู้ชม แล้วตรงนี้หมาซาร่ายัดโอ้โหดูครับแม่ได้ลุ้นเลยแม่จะเอามุมแคบเลยครับ โอ้โหตรงนี้ดูครับภาพช้าตรงนี้มีหลุดมาครับแล้วกดตรงนี้ครับแล้วเป็นเลโน่ปัดสวยเลยครับ โอ้โห สุดๆครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยพวกเขาต้องเร่งทำแต้มนะครับณตอนนี้ลิเวอร์พูลมีอยู่ 71 แต้มเท่ากับทางอาร์เซนอลแต่ลูกได้เสียเป็นรองอยู่ 8 ลูกนะครับแล้วก็ตามหลังซิตี้อยู่ 2 แต้มโดยซิตี้มีอยู่ 73 แต้มนะครับโอ้โหสุดสนุกสุดมันเลยครับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ครับ บอลนี้ครับยังดวลกันอยู่บอลลิเวอร์พูลยังแกะบอลได้ครับ เอโดเปอร์สันไหลซ้ายมาเอาละครับสโบสไลมีผ่านมาที่ลูเดียส ดีเอสให้มาสโบสไลครับสโบสไลเลาะมาริมเส้นตรงนี้ดึงบอลคืนมาให้ลูเดียสดีเอส ถูกจิ้มแล้วบอลกลับมาที่ทางอันเดสเปเรล่าครับ โอ้ยเดี๋ยวดิโอโกโชต้าก็ขยันไปเอาบอลคืนมาได้ครับดู ลิเวอร์พูลขึงเกมบุกหน้าดูครับเสียบอลก็เอาบอลคืนมาได้เร็วแล้วตรงนี้โซสไลด์พลิกมาโอ้โหแต่ไม่ผ่านคัสตานนะครับ เอาละครับตรงนี้โทซินต้องสกัดยาวๆทิ้งไปก่อนเลยครับได้พักหายใจคอบ้างแต่มาอีกแล้วครับลิเวอร์พูลบอลฝากมาตรงนี้แม็กอลิสเตอร์ บอลอยู่ที่ลูเดียสให้มาที่เดียโกโชต้า โชต้ามีไหลผ่านซ้ายมาที่โรเบร์ตสันโอ้โหแต่ตรงนี้ผู้ตัดสินไลแมนเนี่ยยกธงล้ำหน้าแล้วครับโอ้โหดูจังหวะที่จ่ายนี่ ดูครับถลำลายไปนิดเดียวครับ คู่นี้เนี่ยเคยเจอกันทั้งหมด 33 นัดนะครับก็เป็นทางฟูแล่มเอาชนะได้ 7 นัดเสมอ 6 แล้วก็แพ้ลิเวอร์พูลไปถึง 20 นัดนะครับเอาละครับตรงนี้เหลืออีก 6 นัดในพรีเมียร์ลีก 2023-2024 ครับคุณผู้ชมเชียร์ทีมไหนครับคอมเมนต์ได้เลยแล้วเป็นกำลังใจให้ทุกทีมเลยนะครับดูต่อครับ บอลนี้ครับย้อนมาที่โคนาเต้บอลมาที่แม็กลิสเตอร์ให้มาที่เอนโด เอนโดมีกระชากแล้วฝากมาที่โมเมดซาร่าครับตัวนี้มีไหลเข้ามาในกรอบตรงนี้โอ้โหยังไม่ผ่านทางทศซินนะครับ บอลอยู่ที่โรบินสันครับโรบินสันมีไหลออกซ้ายมาที่โอบี โอบีดึงจังหวะก่อนครับบอลฝากกลางครับแอนเดสเปเรล่า เปเรล่า ดูพริ้วตรงนี้โอ้โหแหวกมายังไงแล้วครับแล้วตรงนี้โอ้ตะลุยบอลขึ้นมาแล้วยัดบอลมาข้างหน้าครับเรโก้มีจ่ายตรงนี้ไปติดทางโคนาเต้นะครับบอลสวนบ้างนะครับลูเดียสมีกระชากขึ้นมา กระชากตรงนี้ฝั่งซ้ายเอาเลยครับความเร็วของดีเอสมีนะครับเลือกตัวนี้แล้วมีดวลกับทางคัสตานโอ้โหคัสตานแม่มาดักบอลไว้ได้สวยเลยครับบอลนี้ครับทางวิลสันวิลสันมีกระชากเข้าไปแล้ว ต้องดึงจังหวะรอก่อนนะครับ วิลสัน ครั้งนี้โรเบร์ตสันดักเกมได้แล้วบอลกลับมาเป็นลิเวอร์พูลแล้วครับโซสไลย้อนมาที่เอนโดเอนโดให้มาที่โมฮัมเหม็ดซาร่า ซาร่าคืนมาก่อนครับที่เอนโด เอนโดยัดมาที่เดียโกโชต้าโชต้าโอ้จะไหลตรงนี้ไม่ผ่านทางบาเซียครับอันเดสเปเรล่าสวนบ้างนะครับโรดิโกมูนิส จะม้วนตรงนี้แล้วจิ้มมาที่อีวบี อีวบีให้มาที่โรบินสันครับโอย้อนมาบอลนี้อันเดสเปเรล่าครับมีลากเข้ามาแล้วตรงนี้วิลสันมีตบเข้ามาตบตรงนี้โอ้โหจะได้ยัดนะแต่ทางแอนดรูโรบินสันนะครับมาช่วยสกัดไว้ได้สวยเลยครับบอลลุยต่อครับปริญญาตรงนี้โอ้โหเอนโดแม่แย่งบอลได้ดีเลยครับ บอลตรงนี้ย้อนมาที่รูเดสมีฝากกลางสมุสไลมีลากเข้าไปในกรอบลากตรงนี้แล้วเลือกหลุดตรงนี้จะยัดโอ้โหแต่เลโน่แม่ไปคว้าบอลออกมาจากเท้าเลยครับ แล้วบอลตรงนี้ครับแม่เลโน่ซัดยาวมาเลยครับแต่แถว2ก็ยังเก็บได้ครับแม็กลิสเตอร์ เอาบอลขึ้นมาฝั่งขวาครับ บอลออกมาที่เทนเลสนาโน เทนนี่ก็ลุ้นฟิตเป็นตัวจริงนะครับสลัดอาการบาดเจ็บได้ พักไปพักใหญ่เลยครับ เอาเลยครับบอลย้อนมาตรงนี้โคนาเต้มียัดมาเอาเลยครับแม็กลิสเตอร์ออกขวามาโมฮัมเหม็ดซาร่าตรงนี้เอาเลยครับตะลุยเข้ามาตรงนี้มีตบคืนที่ดิโก้โชต้าจับตรงนี้แล้วสบสไลด์โอ้โหมียัดตรงนี้แม่แล้วจะเหนียวไปไหนแล้วครับทางเลโน่โอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับทางเจ้าปริญญาครับโอ้โหโดนใบเหลืองย้อนหลังเลยครับ <laughs> เดี๋ยวดูครับจังหวะที่ไปเสียบทางเอนโดครับเนี่ยครับโอ้โหตัดเกมตรงนี้ แล้วสถิติที่น่าสนใจคือทางปริญญาเนี่ยเข้าสกัดปะทะสำเร็จได้มากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับทั้งสองทีมเนี่ยครับปะทะสำเร็จได้ถึง 130 ครั้งในพรีเมียร์ลีกโอ้โหดูฟอร์มสุดยอดจริงๆครับ เอาละครับตรงนี้ลูกตั้งเตะของทางลิเวอร์พูลครับท้ายครึ่งแรกตรงนี้บอลโยนขึ้นมาแล้วมีโขกทิ้งตรงนี้แล้วแถว 2 เก็บได้โดยโรดริโกมูนิสครับเอาเลยครับมูนิสจะสวนตรงนี้โอ้โหผู้ตัดสิน เป่าหมดเวลาครึ่งเวลาแรกไปก่อนครับตรงนี้ยัง0-0ครับในถิ่นเควินคอตเทียดครับโอ้โหแล้วตรงนี้ฟอร์มของทางโมฮัมเหม็ดซาร่าครับเอาเลยครับเดี๋ยวดูครับในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนมันแน่นอนครับตรงนี้ครับลิเวอร์พูล0ทางฟูแล่ม0ครับ เดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนครึ่งเวลาหลังครับ
ก่อนไปรับชมเกมที่
ก่อนไปรับชมเกมที่สุดสนุกในช่วงครึ่งเวลาหลังครับตรงนี้ครับ Football Gaming TM16 ขอเชิญคุณผู้ชมทุกท่านมาร่วมกันเป็นส่วนสำคัญในการพาช่องของพวกเรา Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกไปสู่ 1 ล้าน Subscriber ไปด้วยกันครับทำได้ง่ายๆครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมความสนุกความมันแบบนี้และต่อไปครับรับชมเกมในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ กลับมาในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ครับยัง0-0ครับทางฟูแล่มเจ้าบ้านนะครับเสมอกับทางลิเวอร์พูลอยู่นะครับเดี๋ยวดูครับในส่วนของทางครึ่งเวลาหลังจะสนุกสุดมันและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไรแล้วตรงนี้โอ้โหวิลสันมีตัดเกมหนักตั้งแต่ต้นเกมเลยครับผู้ตัดสินต้องมาปรามไว้ก่อนนะครับ รอดใบเหลืองไปครับ โอ้โหดูจังหวะนี้ครับโอ้โหเสียบหนักใส่ดูโรเบร์ตสันนะครับ โอ้โหลูกเตะของทางลิเวอร์พูลครับแล้ว47นาทีขยับเปลี่ยนตัวเร็วเลยครับเอาทางรีดลงมาแทนแคลนี่ครับ เอาเลยครับเดี๋ยวดูครับครึ่งหลังมันและเดือดแน่นอน แล้ว ทางรีดนี่ลงมาได้สวมปลอกแขนกัปตันทีมเลยนะครับ โรเบร์ตสันตรงนี้เล่นสั้นมาครับโซสไลให้มาที่ลูเดียส ดิอาสมีดึงจังหวะแล้วจ่ายตรงนี้ไปติดนิดนึงเลยครับบอลกลับเข้ามาสู่เท้าของทางวิลสันครับ วิลสันให้มาที่อันเดสเปเรล่าบอลตรงนี้อีโวบี้แล้วซ้ายมีขอแล้วให้เลยครับโรเบร์ตสันมีลากฝากซ้ายมาซ้ายตรงนี้เอาละครับริมเส้นมีดึงจังหวะดึงแล้วคืนหลังมาที่อีโวบี้บอลย้อนมาที่รีดครับบอลอยู่ที่โรดิโกมูเนสเล่นกับทางอันเดสเปเรล่าโอ้โหเสาเต็มๆเลยโอ้โหดูครับผ่านมือเคเลเฮอร์ไปแล้วโอ้ยัง 0-0 ครับแล้วโอกาสของทางฟูแล่ม ทักทายได้น่าสนใจเลยครับ บอลลิเวอร์พูลเซตกันใหม่ครับ วอร์จิลฟันไดให้มาที่เอนโด แม็กอลิสเตอร์ตัดบอลเข้ามาตรงนี้แล้วเคาะเล่นกันโอ้โหจังหวะนี้สวยครับซาร่ามียกเปลี่ยนแกนฝั่งซ้ายโอ้โหดูครับต่อบอลสวยเหลือเกิน ลุยเดสไม่ได้ย้อนหลังมาที่แอนดรูโรเบสันแล้วเคาะตรงนี้เป็นดิโอโกโชต้าครับดึงจังหวะตรงนี้ย้อนมาย้อนที่เอนโด มีดึงจังหวะแล้ว <laughs> จะตอกส้นแต่ไม่ผ่านรีดแล้วครับ บอลอยู่ที่วิลสันครับวิลสันมีฝากมาที่รีดแล้วออกขวามาขวาที่คัสตานมีติดสปีดแล้วตรงนี้ขอด่วนนะฝากกลางมาแล้วรีดครับรีดโอ้โหจูฟันไดดักเกมได้สวยครับบอลย้อนมาโคนาเต้ต้องสปีดหาพื้นที่ว่างเลยครับ บอลให้มาที่อาโน เอาเลยครับบอลขึ้นมาแล้วให้จังหวะนี้ขึ้นบอลฝั่งขวามาที่ซาร่าแล้วมียกตรงนี้ยกมาแล้วเป็นดิโอโกโชต้ามีหลุดตรงนี้แล้วแปรอย่างนี้โอ้โหโค้งๆสวยๆไปเลยครับ61 นาทีตรงนี้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปแล้วครับ1-0โดยเดียโก้โชต้าครับโอ้โหแล้ววิ่งมาสะใจดีใจครับโอ้โหดูครับดาวินนุนเยสครับนี่ก็เป็นตำแหน่งกองหน้าดาวยิงชาวอุรุกวัยเช่นเดียวกันแล้วตรงนี้โอ้โหดูทีมเยือนครับต้องการชัยชนะและ3แต้มอย่างมากเลยนะครับลิเวอร์พูล โอ้โหดูจังหวะที่ยกมาแล้วดูครับสวยเหลือเกินที่สปีดมาตรงนี้แล้วแปตรงนี้เลยโอ้โหดูครับดิโอโก้โชต้า โอ้ดูครับเข้ามาในกรอบตรงนี้ครับเราเลือกปั่นโค้งๆแบบนี้โอ้โหครั้งนี้หนีมือเลโน่เลยครับ โอ้โหดูครับแล้วดูภาพแห่งความสามัคคีของทางลิเวอร์พูลครับ แล้วมีการขยับเปลี่ยนตัวครับเอากาเบนแบกลงมาแทนโซสไลด์แล้วครับ เดี๋ยวดูมิติของมิดฟิลด์แดนกลางนะครับจะสร้างสรรค์อย่างไร
Goal for Liverpool,
นัดนี้มีคำตอบครับ
number 20, Diogo Jota.
1-0ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำทางเจ้าบ้านฟูแล่มครับ บอลขวามาครับวิลสันมีฝากมาที่อันเดสเปเรล่า อันเดสเปเรล่ามีตัดหลังแล้วตัดหลังสวยเหลือเกินครับวิลสันตัดเข้ามาในกรอบแล้วบอลอยู่ที่มูนิสโรดิโกมูนิสออกขวามาที่วิลสันวิลสันย้อนก่อนครับย้อนที่ปริญญาบอลอยู่ที่คาสตานมีคอสลูนี้มาแล้วมีโค้งตรงนี้ก็เรียบร้อยเลยครับโอ้โห ดูครับกลับเข้าสู่เกมอย่างรวดเร็วเลยครับเจ้าบ้านโดยอันเดสเปเรล่าครับโอ้โหดูการพุ่งมงตรงนี้ดูการเข้าทำครับบอลไหลออกขวาครับแล้วคาสตานนี้เลือกคอสตรงนี้มาแล้วอันเดสเปเรล่าหลบแล้วโขกตรงนี้เลยครับแม่ไปแลบมายังไงล่ะครับแอบอยู่ข้างหลังทางเทนนะครับแล้วดูครับย่อมงแล้วตอร์ปิโดเข้าไปแบบนี้โอ้โห1-1แล้วครับทางฟูแล่ม <laughs> ดู แม่ขึ้นนำเร็วได้แป๊บเดียวครับลิเวอร์พูล ฟูแล่มเจ้าบ้านไม่ยอมครับไล่ตีเสมอทันทีแล้วตรงนี้มีการเปลี่ยนเอาเอนโดออกครับแล้วเติมทางโกเมสลงมา เอาเลยครับตัวรับอย่างโกเมสเดี๋ยวดูครับหมากของเจเกนคอปจะเป็นรูปแบบไหนครับ ดูตรงนี้ต้องเร่งแล้วครับกับช่วงเวลาที่เหลือครับ68 นาทีผ่านตรงนี้1เท่าแล้วครับ โปรแกรมนัดต่อไปของลิเวอร์พูลเนี่ยเดี๋ยวพวกเขาจะเล่นเจอกับทางเอเวอร์ตันนะครับวันที่ 25 เมษายน 2517 นะครับส่วนทางฟูแล่มครับก็จะเจอกับทางคริสตัลพาเลซในวันที่ 27 เมษายน 2517 นะครับดูจังหวะนี้ก่อนดิโก้โชต้าจะแหวกโอ้โหไม่ผ่านแล้วคาสตานตรงนี้ดักบอลได้แล้วโชต้าโอ้โหรีบเอาบอลคืนนะครับแล้วผู้ตัดสิน โอ้โหไม่มีแจกใบเหลืองครับตรงนี้ <laughs> รอดใบเหลืองไปครับ โอ้จังหวะที่โชต้าเข้าเสียบจากข้างหลังโอ้แต่ก็มีโดนบอลแล้วครับ72 นาทีเปลี่ยนตัวอีกแล้วครับทางฟูแล่มครับวิลสันออกแล้วเติมทางลูคิกลงมาเลยครับ ดูนัดนี้เดือดแน่นอนนะครับ บอลตรงนี้ลูกตั้งแต่ครับคาสตานย้อนมาที่โทซินมีกระชากมาในพื้นที่แล้วดูครับ บอลลากขึ้นมาจิ้มตรงนี้มาที่รีดเล่นกับอิวบี้ฝากคืนรีดครับรีดฝากซ้ายที่โรบินสันตรงนี้กระชากโอ้โหดู speed ตรงนี้ฝากมาที่อิวบี้มีดึงจังหวะแล้วยัดตรงนี้โอ้โหเราเป็นเซฟของทางเคเลเฮอร์ครับโอ้ทำได้ดีเลยแล้วบอลสวนขึ้นมาบ้างแล้วครับลูเดียสมีหลักบอลฝากมาที่เกนแบก โกเมสครับบอลย้อนมาครับเวอร์จิลฟันได แล้วจ่ายไปติดแล้วตรงนี้เอาเลยครับเอาแล้วอีโวบี้ฝากมาที่รีดแล้วจ่ายทะลุช่องมาตรงนี้มีพลิกแล้วยัดตรงนี้โอ้โหเราเป็นเซฟสำคัญของเคเลเฮอร์แล้วครับ โอ้โหนี่ก็ช่วยเซฟสำคัญให้กับทางลิเวอร์พูลยังอยู่ในเกมอยู่ครับ แล้วเปลี่ยนตัวแล้วครับผู้ทำประตูตีเสมอครับแอนเดสเปเรล่าออกครับแล้วส่วนลิเวอร์พูลก็เปลี่ยนทางโชต้าออกไปแล้วเติมในส่วนของทางดาวินนูนเยสลงมาครับ แล้วเดี๋ยวดูครับวิลเลียนเพิ่งลงมาใหม่นะครับลงมาตรงนี้มีไขว้โอ้โหให้มาที่รีดคืนมาวิลเลียนย้อนคืนแล้วตบคืนมาที่รีดแล้วครับฝากตรงนี้ <laughs> โกนาเต้ดักจังหวะเกมได้สวยแล้วครับ โบอีก9 นาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับลิเวอร์พูลต้องเร่งนะครับต้องการที่จะบีกดดันเพื่อไล่ล่าแชมป์นะครับ แล้วบอลตัวนี้ดูความขยันของดาวิดนูนเยสครับบอลทะลักมาถึงลุยเดียสตรงนี้มีดึงจังหวะตรงนี้แมคลิสเตอร์มียัดแล้วกระชอกตรงนี้แล้วโอ้โหตอร์ปิโดโมงได้เหมือนกันโอ้โหดูครับฟูแล่มทำได้แล้วตรงนี้เป็นดาวินนูนเยสทำได้อีกเหมือนกันครับ โอ้โหดูจังหวะที่ลิเวอร์พูลเก็บตกแล้ว ซัดเป็นประตูแซงขึ้นนำอีกครั้งเลยครับดูจังหวะนี้ครับจับหนึ่งจังหวะแล้วยัดตรงนี้ครับแล้วโบกระชอกมาแล้ว ดูพุ่งมงเต็มๆเลยครับดาวินนูนเยสครับ โอ้โหดูครับมาแบบนี้ว่างๆก็ตอร์ปิโดมงเลยโอ้โหดูการแก้เกมของเจเกนคอปแล้วครับ ตรงนี้2-1ครับ ดูปรบมือให้ลูกทีมเลยครับ3 แต้มหลังจากนี้มันสำคัญทุกนัดแล้วครับ โอ้85 นาทีดาวินนูนเยสครับโอ้โหสร้างขวัญกำลังใจให้กับทางลิเวอร์พูลเอาเลยครับ แต่เกมยังไม่จบนะครับคุณผู้ชมครับ เอาจะไปจบตรงไหนตรงนี้โอ้โหคุณผู้ชมระหว่างนี้คุณผู้ชมทำมันถ้าสนุกแบบนี้คุณผู้ชม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกดไลค์กดแชร์ฝากบอกเพื่อนที่รักในโลกฟุตบอลนะครับมาสนุกผ่านการจำลองการแข่งขันก่อนการแข่งขันจริงกันนะครับคุณผู้ชมเอาลุยตรงนี้ต่อครับ โรเบอร์สันมีไหลฝากกลางมาโทซินมีหลักลำเลียงบอลขึ้นมาแล้วยัดมาเอาเลยครับต้องระวังนะครับลิเวอร์พูลช่วงท้ายเกมแล้วตรงนี้ฝั่งขวาขวาขึ้นมาที่มูนิส จะแหวกแล้วยกตรงนี้มาแล้วฟันไดพักอกนิ่งเลยครับ บอลอยู่ที่โจโกเมสบอลย้อนมาครับทุลา4 นาทีครับโคนาเต้เล่นกับทางแม็กลิสเตอร์บอลย้อนมาครับเท้าสู่เท้ามั่นใจเหลือเกินครับเคเลเฮอร์ บอลยกยาวๆขึ้นมาแล้วลุ้นกันข้างหน้าครับแล้วแม่นที่โจโกเมสแล้วตรงนี้โอ้โห ผู้ตัดสิน มีเป่าแล้วครับน่าจะเป็นจังหวะโอ้ล้ำหน้าครับย้อนกลับมาสู่ลายไม่ทันนะครับ ดูเอายังไม่จบนะครับโอ้โหบีบหัวใจเหลือเกินตรงนี้เอาทางฟูแล่มมียกขึ้นมาแถว2เดี๋ยววัดกันอีกทีหนึ่งกันแบกเก็บบอลได้เลยครับ ดู ลิเวอร์พูลนี่ ต้องเร่งแล้วครับบอลขึ้นฝั่งซ้ายโรเบร์ตสันจะเอาอีกหรือเปล่าเลยครับตรงนี้มีดึงจังหวะดึงแล้วคืนมาที่ลูเดียสมีบังบอลแล้วมาที่โรเบร์ตสัน โอ้โหโดนคาสตานดักบอลไปได้ครับบอลเซตกันเท้าสู่เท้าหน้าปากประตูโทซินแล้วดีทดเวลาครบแล้วผู้ตัดสินโอ้โห เป่าจบเกมเลยครับลิเวอร์พูลครับได้3แต้มสำคัญผ่านการจำลองการแข่งขันนะครับลิเวอร์พูลชนะไป2-1ใส่กับทางเจ้าบ้านฟูแล่มนะครับวันนี้ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับยินดีและเป็นเกียรติมากๆนะครับที่ได้มาแบ่งปันความสุขให้กับทางเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกต่อเนื่องแบบนี้ผ่านการจำลองการแข่งขันฟุตบอลที่ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับนัดนี้ฟูแล่ม1ลิเวอร์พูล2ครับดูแลสุขภาพด้วยครับไว้พบกันในโอกาสถัดไป
และที่สำคัญครับ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ช่วยกันสนับสนุน Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ Subscribe การกดไลค์การกดแชร์ ยอดวิวทั้งหลายการกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมความสนุกในการจำลองการแข่งขันฟุตบอลแบบสุดสนุกที่นี่ครับ Football Gaming TM16 ขอบคุณจริงๆนะครับ ไว้พบกันในโอกาสถัดไป Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกสวัสดีครับ